สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะมาแปลคำบรรยายในแมตช์สุดมันของทีมชาติไทยพบโดมินิกัน แมตช์วันนี้ต้องพูดได้ว่าน้องๆทุกคนเล่นได้ดีมากนะ กลับมาเมืองไทยซ้อมด้วยกันแค่ สี่ วัน แล้วก็บินไปแข่งเลย เรียกว่าจริงๆ คือน้องๆมีของอยู่แล้ว แค่ต้องการการปรับจูนแล้วก็ความเข้าใจกันเท่านั้นเอง เอาล่ะอย่าไปพูดเยอะเลยนะ วันนี้เราไปฟังกันดีกว่าว่าผู้บรรยายเขามองเกมนี้ว่ายังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นมาในเซตแรก ทีมชาติไทยก็เริ่มต้นด้วยบอลเร็วโจมตีทันทีเลย คือวันนี้รู้เลยนะว่าเร็วมาก ทัดดาวเหวี่ยงแขนยังไม่ทันเหวี่ยงไปข้างหลังเลยสะบัดมือแล้ว เร็วจริงๆนะ ซึ่งจังหวะเนี้ยผู้บรรยายเขาก็พูดว่า เป็นการเล่นที่สวยงามจากกัปตันทีมชาติไทย การเล่นเร็วแบบนี้เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องทำเลยในต้นเซต และการเล่นเร็วแบบนี้ได้ มันแสดงให้เห็นว่าเกมรับแล้วก็การรับเสิร์ฟของพวกเขาเนี่ยมันแม่นยำมากๆ อืมและในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่เราเซฟบล็อกไว้ได้ แล้วก็เป็นทัดดาวอีกครั้งที่ตีทะลุบล็อกลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทัดดาวตีผ่ากลางไปเลย เธอเล่นได้ฉลาดมาก แล้วผู้บรรยายอีกคนก็บอกว่า เธอไม่ใช่แค่เล่นได้ฉลาดนะ แต่ว่าเธอไม่กลัวบล็อกที่อยู่ข้างหน้าเธอด้วย บล็อกของโดมินิกันไม่ได้อยู่ไกลจากเธอเลยนะ แต่ว่าทัดดาวมีความเชื่อมั่นในความแข็งแรง แล้วก็กำลังแขนของเธอที่จะตีทะลุบล็อกลงไปได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยรับบอลแรกห่างไปนิดนึงนุกนิกวิ่งเซตน้องบีมตีหักมุมลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า เป็นการตีที่สวยงามทั้งมุมแล้วก็ทิศทางจากทีมชาติไทย คราวนี้เป็นคราวของพิมพิชยาบ้าง ตัวเซตและตัวตบมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมาก การรับลูกเสิร์ฟลูกนี้จริงๆไม่เข้า setter zone เนาะสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยมีความสัมพันธ์ในทีมที่ดีมากๆ และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทัดดาวบล็อกได้ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าบล็อกลูกแรกจากทีมชาติไทย นี่แหละการบล็อกที่ทีมชาติไทยต้องการสี่มือขึ้นบล็อกอย่างสมบูรณ์แบบ โดมินิกันก็พยายามจะช่วยกันรองบอลแล้วนะ ปกติก็ช่วยกันรองได้ แต่ว่าการบล็อกของทีมชาติไทยตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลย และหลังจากนั้นเราก็เริ่มได้เห็นลูกสูตรของทีมชาติไทยมากขึ้นนะ อย่างจังหวะนี้หัตถยาวิ่งไหลหลังหลอก แล้วก็วิภาวีพุ่งมาตบลงไป ผู้บรรยายก็พูดว่า การเล่นลูกสูตรแบบนี้ของทีมชาติไทย การได้เห็นตัวรุกเคลื่อนตัวเนี่ย ก็ทำให้บล็อกฝั่งตรงข้ามต้องหยุดคิดไปสักวิหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี และนั่นเป็นการเปิดช่องให้วิภาวีตบบอลลงไป และผู้บรรยายคนเขาก็เสริมว่าเป็นการตีที่ยอดเยี่ยมจากวิภาวี เธอไม่ใช่ตัวตีที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะ แถมจะออกตัวเล็กซะด้วยซ้ำแต่ว่าการกระโดดของเธอเนี่ย เธอมีร่างกายที่แข็งแรงแบบนักกีฬาเลยจริงๆ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยต้องยกบอลแก้แต่ชัชชุอรก็ตีไล่เส้นหลังลงไป ผู้บรรยายก็พูดว่าเป็นการตบอย่างหนักหน่วงจากชัชชุอร คุณจะเห็นได้เลยว่าทำไมถึงเอาชัชชุอรไม่อยู่นะ ก็เพราะว่าจุดตบของชัชชุอรเนี่ย เธอโดดได้สูงมากเลยในจังหวะที่ตีบอล แล้วก็ตีในระหว่างกลางของบล็อกเลยนะ และช่องว่างตรงกลางของบล็อกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยสามารถทำคะแนนได้ พวกเขาเล่นได้ฉลาดมาก พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากช่องว่างเล็กๆแค่นั้นเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกคุณเปิดช่องให้พวกเขาแล้วก็ พวกเขาจะเห็นมันแล้วก็เปิดโปงจุดอ่อนของคุณเลย คุณจะต้องมั่นใจว่าคุณต้องปิดบล็อกให้แน่นๆเลยนะ ถ้าต้องเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ย อืม ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่วิภาวีโดดมาตบเด้งบล็อกปิดเซตให้ทีมชาติไทยได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนนนะคะ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าการดูวิภาวีเล่นเนี่ยมันสนุกมากเลยนะ เธอดูเหมือนเล่นชิวๆอ่ะ ราวกับเต้นบัลเล่ต์กลางอากาศยังไงอย่างนั้นเลยนะ คือเธอเล่นได้สวยงาม แต่ก็มีพลังแขนที่ยอดเยี่ยมที่สำคัญยังเล่นได้ฉลาดด้วย เธอรู้ว่าเธอจะเลี่ยงบล็อกยังไงทีมชาติไทยเนี่ยมีความหลากหลายในผู้เล่นมากเลยนะ พวกเขามีทั้งตัวตีหัวเสาแล้วก็ตัวบีหลังที่ดี และเราก็ได้เห็นวิภาวีไปเล่นบีหลังอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ ก็คือเป็นผู้เล่นที่เล่นได้หลายตำแหน่ง และมันทำให้โค้ชอะสามารถเลือกเขาไปเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคาดเดาทีมชาติไทยแทบไม่ได้เลย แล้วก็มาเริ่มกันในเซตที่สองนะคะเปิดมาทีมชาติไทยก็โชว์ลูกสูตรสวยๆที่ทัดดาวโดดหลอกแล้วก็วิภาวีโดดมาตบลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่านี่มันเป็นศึกการดวลระหว่างวิภาวีแล้วก็กอนซาเลสเลยนะ ก็กอนซาเลสก็เป็นตัวเอสหลักของโดมินิกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าวิภาวีฉลาดมาก ดูโดมินิกันสิ ผู้เล่นทั้งหกคนคือหลงกันไปหมดเลย และวิภาวีก็เห็นตรงนั้น เธอก็เลยตีลงไปที่มุมของสนามเลยนี่คือการลงโทษนะในโทษฐานที่อ่านการเล่นของเธอผิดพลาดไป และในจังหวะถัดมาที่โดมินิกันกำลังกังวลกับวิภาวีอยู่นะ นุกนี้ก็จ่ายบอลเร็วให้หัตถยาตบลงไปเป็นคะแนนอย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า มันมีการหลอกจากวิภาวีที่วิ่งมาด้านหลังเนาะและการวิ่งเข้ามาแบบนี้ของเธอมัน work มากเลยนะ เพราะมันทำให้ทีมโดมินิกันเนี่ยคิดว่าวิภาวีจะเป็นคนตีอีกครั้ง ดูสิว่ามันเปิดผู้เล่นได้ขนาดไหน ทำให้เปิดช่องว่างในการโจมตีทีมโดมินิกันลงไปเลย และในจังหวะถัดมาก็เป็นทีมชาติไทยที่ได้โจมตีด้วยลูกสูตรอีกครั้ง และคราวนี้ก็วิภาวีอีกแล้วที่ตบลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าบล็อกของโดมินิกันเนี่ยต้องทำงานให้หนักกว่านี้นะ ถ้าบอลแรกของทีมชาติไทยเข้าเนี่ย พวกเขาเล่นลูกสูตรได้รวดเร็วมาก แล้วก็ให้วิภาวีเข้ามาตีหลายแบบหลายทิศทางเลย ซึ่งมันทำให้โดมินิกันเนี่ยหลงไปเลยนะ อย่างลูกนี้พวกเขาแทบจะยังไม่ได้ขยับตัวเพื่อที่จะไปขุดบอลเลยด้วยซ้ำไป ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ช่วยกันเล่นได้ดีมาก แล้วก็ลูกนี้ที่ทุกคนวิ่งเข้ามาจะตีบอลแล้วก็เป็นน้องบีมที่ปิดจ็อบลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการโจมตีที่รวดเร็วอีกครั้งจากทีมชาติไทย เมื่อทีมชาติไทยได้โจมตีเนี่ยมันดูเหลือเชื่อมากๆเลยนะ มันเหมือนดูคลื่นสีฟ้าถาโถมกันเข้ามาเพื่อจะตีบอล ผู้เล่นสามคนวิ่งมาหน้าคอร์ตหมดเลย มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะสำหรับตัวบล็อก และที่สำคัญจังหวะนี้ทีมชาติไทยเล่นได้ดีมากเลยนะในการบล็อกที่ทำให้ลูกบอลน่ะมันช้าลง ซึ่งส่งผลให้พวกเขามีโอกาสในการโจมตีที่รวดเร็วอย่างลูกนี้นั่นเอง และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยได้เล่นบอลเร็วอีกครั้ง และเป็นหัตถยาที่ตีลงไปอย่างสวยงาม ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าตอนนี้ทีมชาติไทยดูซิงค์กันมากเลยนะ ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่พวกเขาผ่านไปไม่ได้นะใน week แรกของ VNL ตอนนี้มันดูเหมือนว่าพวกเขาไม่มีความกดดันในการเล่นเลย แต่กลับเป็นฝ่ายที่ผลักความกดดันไว้บนบ่าของโดมินิกันหมดเลยและในเซตนี้โดมินิกันก็กลับมาตีด้วยความหนักหน่วงนะอย่างลูกนี้ก็ตีมาแล้วเรารับล้นออกไป และในจังหวะนี้โดมินิกันก็มีการเปลี่ยนการเล่นเป็นลูกหยอดบ้าง แล้วก็ทำคะแนนได้และปิดเซตทีมชาติไทยไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ คะแนนนะคะทำให้โดมินิกันตามมา หนึ่งต่อหนึ่ง เซต แล้วก็มาต่อกันในเซตที่สามนะคะจังหวะนี้ก็เป็นลูกที่นุกนิกเซตกลับหลังให้น้องบีมพิมพิชยาตีใส่ตัวเอสหลักของเขาเป็นคะแนนลงไป จริงๆมันก็ดูเหมือนเกมบุกธรรมดานะแต่ว่ามันมีความคิดที่ทำไมน้องบีมต้องตีไปตรงนั้นเนาะซึ่งผู้บรรยายเขาก็บอกว่าตอนนี้ทีมชาติโดมินิกันเก็บกอนซาเลสเอาไว้แถวหลังเพื่อที่จะโจมตีจากสามเมตรนะแต่การที่พวกเขาทำอย่างเงี้ยมันทำให้ทีมชาติไทยสามารถเล่นเกมจิตวิทยากับพวกเขาได้เลย เพราะว่าเขาจะตีใส่กอนซาเลสให้เน้นเกมรับแล้วก็ไม่สามารถมาบุกได้เนาะมันจะชอบมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อตัวบอลเร็วอ่ะไปยืนอยู่ที่ตำแหน่งห้าของคอร์ตเนาะและเราก็รู้กันว่าบอลเร็วอ่ะรับบอลไม่ค่อยดีหรอกและเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกอนซาเลสทีมชาติไทยทำให้เธอต้องเคลื่อนตัวรับบอลทำให้เธอต้องพุ่งลงไปรับบอลเนอะทำให้การกลับมาตีเนี่ยมันยากขึ้นไปอีกในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่นุกนิกส่งบอลเร็วอีกครั้งคราวนี้เป็นหัตถยาดวลบล็อกเดี่ยวๆตบเป็นคะแนนลงไปผู้บรรยายเขาก็พูดว่าการที่ทีมชาติไทยเล่นบอลเร็วได้แบบนี้มันเกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีของเซตเตอร์แล้วก็ตัวบอลเร็วทั้งหัตถยาแล้วก็กัปตันทัดดาวของทีมชาติไทยเนาะและดูการตบของหัตถยานั่นสิเธอไม่ได้กดบอลลงไปนะอารมณ์เหมือนสะบัดข้อมือเร็วแค่นั้นแหละซึ่งมันควรจะง่ายนะมันควรจะบล็อกได้ว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิดโดมินิกันตามทัน แต่ปัญหาก็คือตามไม่ทันนี่สิเออผู้บรรยายเขาก็เนาะแต่สิ่งที่เขาพูดก็คือเขาจะวิเคราะห์ว่าทีมชาติไทยไม่ได้ใช้แรงในการตบแต่ใช้การสะบัดข้อมือเร็วนะเพื่อเอาชนะฝั่งตรงข้ามนั่นเอง และในเซตนี้ทีมชาติโดมินิกันก็ปรับกลยุทธ์มาหยอดใส่ทีมชาติไทยนะหยอดลูกแรกน้องบีมรับได้บอลจะตกอยู่แล้ววิภาวีพุ่งไปรับอีกและจังหวะถัดมาโดมินิกันก็หยอดอีกวิภาวีก็พุ่งสุดตัวแต่ว่าก็เสียคะแนนไปนะกลายเป็นคะแนนของโดมินิกันแต่ว่าผู้บรรยายเขาก็ชมนะว่ามันเป็นการพุ่งไปรับบอลที่ยอดเยี่ยมมากเลยจากทีมชาติไทยและถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งในทีมเนี่ยเล่นเต็มที่ขนาดนั้นเพื่อนทุกคนในทีมเนี่ยจะต้องฮึดขึ้นมาเหมือนกันนะคือคุณไม่สามารถทำเสียของจากลูกที่เพื่อนคุณทุ่มเทเล่นขนาดนี้นะและในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่ทีมชาติไทยเล่นบอลเร็วอีกครั้งนุกนิกส่งบอลไปให้หัตถยาผลักบอลย้อยลงไปผู้บรรยายเขาก็พูดว่าอีกครั้งที่ทีมชาติไทยเล่นบอลเร็วถึงแม้ว่าบอลมันจะไม่เข้าจุดนะซึ่งมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเลยเพราะการเล่นบอลเร็วจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยนะในการที่บอลไม่เข้าจุดแบบนี้เพราะว่ามันไม่สามารถหาจังหวะส่งไปได้แต่จังหวะนี้หัตถยาคือเหลือเชื่อมากๆเลยนะเพราะว่าลูกถูกเซตมาต่ำกว่าความสูงของตะข่ายอีกดังนั้นเธอก็เลยต้องใช้ความฉลาดของเธอผลักบอลย้อยข้ามลงไปและในจังหวะถัดมาก็เรียกว่าเป็นวันของหัตถยาเลยนะวันนี้นุกนิกเซตไหลหลังหัตถยาวิ่งตบเป็นคะแนนลงไปผู้บรรยายก็พูดว่าหัตถยาไม่ใช่คนที่ตบแรงที่สุดเนาะแต่เธอเป็นตัวตบที่ฉลาดมากๆเลยคือเธอเห็นบ่อน้ำมันกลางสนามเนอะเธอก็เลยลดความแรงในการตีลงนิดนึงลูกเป็นเหมือนการตีผสมระหว่างการโรลบอลข้ามไปแล้วก็การตีและมันก็เป็นคะแนนอย่างสวยงามและในจังหวะถัดมาก็เป็นอีกลูกที่น้องบีมทำคะแนนได้อีกครั้งตบขวางสนามลงไปทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำถึง ยี่สิบต่อสิบห้า คะแนนจนโค้ชโดมินิกันต้องขอเวลานอกนะผู้บรรยายเขาก็บอกว่าภาษากายของทีมชาติไทยตอนนี้ดูดีมากเลยนะพวกเขามีจังหวะที่ทั้งเล่นไม่ดีแล้วก็เล่นดีนะแต่โดยรวมเนี่ยพวกเขาดูมั่นใจกันมากๆเลยและการดูทีมพวกเขาแข่งในวันนี้คุณจะไม่เชื่อเลยนะว่าในวีคแรกพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยอืมและในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่แรลลี่กันไปกันมาไทยตบยังไงก็ไม่ตายสักทีนะน้องบีมตบเขารับได้เขาตบกลับมาเรารับชัชชุอรตบก็ไม่ตายจนสุดท้ายนุกนิกส่งบอลเร็วไปให้ทัดดาวตบเป็นคะแนนลงไปผู้บรรยายเขาก็ตื่นเต้นเลยนะเขาบอกว่าเหลือเชื่อมากเป็นการเซตบอลสั้นกลับหลังที่สวยงามมากจากณัฐนิชาตอนแรกฉันคิดว่าเธอจะเซตไปหัวเสาเลยนะเธอเซตหลอกได้ดีมากเดาไม่ออกเลยว่าเธอจะใช้ตัวตีคนไหนซึ่งทำเอาโดมินิกันงงกันทั้งทีมไปเลยและในเซตนี้ทีมไทยก็นำยาวๆนะนำแล้วนำต่อและลูกนี้ก็เป็นทัดดาวที่เสิร์ฟเอสได้ไปอีกนะซึ่งจังหวะนี้มันก็มาจากแผนการนะว่าจะเสิร์ฟจี้ใครผู้บรรยายเขาก็พูดว่าคุณจะเห็นได้เลยนะว่าโดมินิกันเนี่ยวางใครไปรับบอลคือเขาวางตัวบอลเร็วไปรับบอลเสิร์ฟเนี่ยนะซึ่งเป็นอะไรที่คงจะไม่มีใครเห็นบ่อยนักหรอกวันนี้โค้ชโดมินิกันในเซตสามเรียกได้ว่าวางแผนผิดนะตั้งแต่แต้มที่วางกอนซาเลสไว้แถวหลังละแล้วก็มาวางตัวบอลเร็วมาเป็นตัวรับบอลอีกก็เลยโดนไทยจี้จุดอ่อนรัวๆเนาะ และสุดท้ายในเซตนี้ก็เป็นทีมชาติไทยที่ช่วยกันเล่นได้ดี แล้วก็เป็นน้องบีมที่ตบปิดเซตลงไปทำให้ทีมชาติไทยชนะไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด คะแนน ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าทีมชาติไทยสมควรชนะในเซตนี้แล้ว พวกเขาทำทุกอย่างได้ถูกต้องหมดเลย ในเกมรุกเขามีการเล่นที่หลากหลาย พวกเขาไม่ได้ตีแรงตลอดเวลานะ แต่พวกเขาเล่นด้วยการใช้สมอง และก็ดูเหมือนว่ามีความสนุกอยู่ตลอดเวลาเลย มันดูเหมือนว่าพวกเขามีความสุขราวกับกลับไปเล่นวอลเลย์บอลครั้งแรกยังไงอย่างนั้นเลยนะ มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้ และในเซตนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าตัวบอลเร็วสำคัญขนาดไหน หัตถยาทำไปได้เจ็ดคะแนน ทัดดาวทำไปได้ห้าคะแนน สองคนที่เป็นตัวทำคะแนนสูงสุดเนี่ยเป็นตัวบอลเร็วจากทีมชาติไทย และคุณแทบจะไม่ได้เคยเห็นเลยแหละว่ามีบอลเร็วถึงสองคนเป็นผู้นำในการทำคะแนนนะ นั่นเพราะว่ามันยากมากเลยในการจับบอลเร็วทีมชาติไทย พวกเขามีการรับบอลแรกที่ดี ซึ่งมันเป็นจุดที่แข็งแกร่งของพวกเขาในวันนี้เลย และที่สำคัญเขาก็มีเกมรับที่ไม่ย่อหย่อนไม่ยอมแพ้เลยเริ่มมาในเซตที่สี่ ทีมชาติไทยก็เริ่มต้นได้ดีนะ อย่างลูกนี้วิภาวีตบเข้าตัวโดมินิกันเป็นคะแนนไป และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกรับสวยๆของชัชชุอรแล้วก็น้องบีมที่ตกหักมุมเป็นคะแนนไป ตัดไปที่หน้าโค้ชถึงกับกุมขมับเลยนะ ว่าแก้เกมไทยยังไงดี และในลูกถัดมานะ ก็เป็นลูกสูตรสวยๆอีกจนทำให้ทีมชาติไทยทิ้งห่างโดมินิกันไปถึงเจ็ดต่อสองคะแนนเลยนะในเซตนี้ ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดถึงทีมชาติไทยว่า ในตอนเริ่มเกมเนี่ยมันมีสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องปรับปรุงเนอะหลังจาก week แรกเก็บชัยชนะไม่ได้เลย และเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าเขาได้ปรับปรุงแล้วในเกมนี้ และเมื่อพวกเขาเริ่ม week ที่สองด้วยความไม่มีความกดดันอะไรแล้ว เพราะว่าในความเป็นจริง คนดูก็จะรู้สึกว่าไม่คาดหวังกับพวกคุณแล้วนะ ว่าจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ และการที่มี mindset แบบนี้กลายเป็นว่ามันเพิ่มพลังให้กับนักกีฬาที่อยากจะเล่นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ และตอนนี้พวกเขาก็กลับไปเป็นคนที่ผลักความกดดันไปให้ฝั่งตรงข้ามอย่างหนักเลย ผู้บรรยายนี่พูดเหมือนรู้ดราม่าที่เกิดขึ้นกับทีมชาติไทยเลยนะเออและในจังหวะถัดมาก็เป็นปิยนุชเซตบอลแก้ไปให้น้องบีมตียืดไปข้างหลังเป็นคะแนนลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าดูเหมือนว่าทีมชาติไทยเล่นอะไรก็ work ไปหมดเลยนะ คือนั่นมันเป็นเพราะว่าพวกเขาอ่านเกมรับของโดมินิกันได้ขาดเลยนะ ว่าพวกเขาจะอยู่ตรงไหน ยืนตำแหน่งไหน อย่างในจังหวะนี้พวกเขาดันขึ้นเพื่อรับบอลนะ แต่ทีมชาติไทยก็ตีไปที่แถวหลังเลย แล้วก็เป็นจุดที่โดมินิกันไม่สามารถรับบอลได้เนาะ และในจังหวะถัดมาก็เป็นวันของหัตถยาอีกครั้งวิ่งไหลหลังตบเป็นคะแนนลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของหัตถยา มากๆ โดยเฉพาะในเซตสามแล้วก็เซตสี่ เรียกว่าเธอเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายเลยนะว่าทีมชาติไทยจะเล่นเกมแบบไหน และทีมชาติไทยก็เล่นในแบบที่โค้ชหลายๆ คนอยากให้ทีมของพวกเขาเป็นเลยนะ นี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพวกคุณเล่นแบบไม่มีความกดดันใช่ไหมเนี่ย อืม เขาว่าอย่างนั้นเนาะ แต่หลังจากนั้นโดมินิกันก็เริ่มแก้เกมทีมชาติไทยบ้างนะ เริ่มเน้นเกมเสิร์ฟมากขึ้น แล้วก็ตีไปที่ช่องว่างนะทำให้คะแนนค่อยๆ ไล่ตามมาเรื่อยๆ จนห่างแค่ สิบเอ็ดต่อสิบ คะแนนเท่านั้นเอง เซตนี้ก็คะแนนเบียดกันมากนะ ไม่มีใครอยากแพ้ ในจังหวะนี้วิภาวีก็ถูกเสิร์ฟจี้อีกครั้งแล้วนุกนิกโยนบอลแก้ก็ไปให้วิภาวีนี่แหละ ตีแก้แล้วก็แก้ตัวได้สำเร็จนะผู้บรรยายเขาก็พูดว่าวิภาวีเนี่ยมีกำลังการตีที่เหลือเชื่อนะ ก็คือเวลาเธอตีแรงก็ตีแรงจริงๆนะ และอีกคนก็เสริมว่า และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วิภาวีเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆเลยก็คือ เธอสามารถทำคะแนนได้ แม้ว่าลูกมันจะอยู่ห่างเน็ตขนาดไหนก็ตาม ลูกนี้มันไม่ใช่ลูกเซตที่เป๊ะอะไรนะ เรียกว่าลูกบอลแก้ด้วยซ้ำแต่เธอก็สามารถจัดการบอลแล้วก็ตีหลบบล็อกให้มันไล่เส้นแล้วก็เป็นคะแนนได้ ในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่น้องนุกนิกณัฐนิชาดีดบอลกลับหลังให้น้องบีมตีผ่าบล็อกลงไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าพิมพิชยาชอบตีบอลให้หลากหลายให้จับทางไม่ได้นะ และนั่นก็เป็นจุดเด่นของเธอเลย เธอเป็นคนที่ยากในการต่อกรด้วยนะ เพราะว่าเธอจะอ่านฝั่งตรงข้ามอยู่ตลอด แล้วก็เลือกตีบอลไม่ซ้ำกันเลยตลอดทั้งแมตช์เนาะและในเซตนี้ก็สูสีกันมาจนถึงท้ายเกมเลยนะ เสมอกันที่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม แล้วก็เป็นวิภาวีที่โดดมาตบเป็นคะแนนลงไป ซึ่งทำให้ทีมชาติไทยขึ้น set point ก่อนที่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสาม นะ แต่ว่าทีมชาติไทยก็พลาดเองทำให้ต้องมา deuce กันที่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ และในจังหวะนี้โดมินิกันก็พลาดที่ตัวไปโดนเน็ตทำให้ไทยได้ขึ้น set point อีกครั้งนะคะต่อ
ที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ และลูกนี้ก็เป็นลูกที่วิภาวีเสิร์ฟไปโดมินิกันได้ตบทีมชาติไทยรับได้
โด
เราได้ตบกลับไปจากน้องบีมเขารับได้แต่สุดท้ายเขาแพ้ภัยตัวเองแล้วทีมชาติไทยก็เก็บชัยชนะนัดแรกใน VNL ได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งผู้บรรยายเรียกว่าตื่นเต้นไปเลยนะ เขาบอกว่าทีมชาติไทยจบวีคที่หนึ่งด้วยการแพ้รวด แล้วก็มาเล่นกับโดมินิกัน ทีมที่ได้เข้าไปแข่งโอลิมปิกแล้วนะ และทีมชาติไทยก็ปิดโดมินิกันได้ซะสนิทเลยทีมชาติไทยมีเกมรับที่เหนือกว่า ในการที่ลากให้อีกทีมน่ะเล่นเกมยาวๆกับพวกเขาได้นะ แต่ว่าพวกเขาก็มีเกมรุกที่ฉลาดกว่าด้วย พวกเขาตีให้เด้งบล็อกของโดมินิกัน และใช้การตีที่หลากหลาย ไม่ใช่การตีให้แรงที่สุด แต่เป็นการตีให้ฉลาดที่สุด เป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆจากทีมชาติไทย และสุดท้ายทีมชาติไทยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่า ทั้งทางด้านสภาพจิตใจแล้วก็การตัดสินใจที่ฉลาดในเกม อืม นี่ก็เป็นคำบรรยายส่วนหนึ่งของแมตช์ที่ไทยพบโดมินิกันนะคะ เกมนี้เรียกได้ว่าดูจบแล้วขนลุกแล้วขนลุกอีกเลยนะ ดูกี่รอบก็ยังมีความสุขนะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขออภัยที่แปลช้าไปหน่อย แต่ก็จะพยายามแปลแมตช์ที่เหลืออยู่ให้ครบนะคะ ยังไงวันนี้ Sport Thailand ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่แมตช์หน้า สวัสดีค่ะ